สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกมอินดี้สยองขวัญแบบสืบสวนสอบสวนนะ ซึ่งเกมนี้ชื่อว่า Point Click Killer นะ ไม่รู้ว่าสื่อถึงชื่อตัวเกมเฉยๆ หรือว่า มันเป็นชื่อของนักฆ่าคนนี้นะ Point Click Killer นะ ซึ่งเป็นเกมแนวแบบว่าคลิกๆหาข้อมูลในหน้าจอนะ แล้วก็ หาเบาะแสเพื่อตามหาว่าคนร้ายเป็นใคร โดยที่เขาแบ่งเป็นหลายๆตอนด้วยนะ อันนี้เป็นตอนแรกของเขาเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันน่าสนใจ มากน้อยขนาดไหน ซึ่งมันเป็นเกมสยองขวัญนะ ก็เตือนแล้วอาจจะมีภาพที่น่ากลัวอยู่นิดหน่อย ถ้าพร้อมแล้วก็ขวาหันตามข้าพเจ้ามานะ ลุย Point Click ที่ออสเตรเลีย ปีเท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ทัน อ๋อ มันชื่อ Point Motel ใช่ไหม8 ชั่วโมงที่ฉันนั่งรถมาเนี่ย มันเหนื่อยมากเลย แต่ฉันได้เห็นสัญญาณป้ายของ โรงแรมแล้วเนี่ย ฉันก็ตัดสินใจมาพักนะ คนที่อยู่ตรง reception เนี่ย ดีใจมากเลยที่ได้เห็นเรานะ แสดงว่าอาจจะไม่ค่อยมีลูกค้า เราเป็นผู้หญิงคนนี้เหรอ มันไอเนี่ยชื่อว่าอะไร ไอเจ้าซับไตเติลมันวิ่งเร็วนิดนึงนะ คือแบบว่าพอใจลอยปุ๊บข้ามไปแล้วมองไม่ทัน <laughs> กำลังรีบแปลในหัวอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีที่รักว่าแต่มีอะไรที่ Point Click จะช่วยได้ไหมล่ะ เธอหลงทางหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ กำลังหาห้องพักสักคืนนึง อ๋อได้เลย ตอนนี้ห้องเบอร์13ว่างนะ เอากุญแจไปเลย แล้วเดี๋ยวตอนเช้าก็มาจ่ายตังค์ด้วย เฮ้ย จ่ายตังค์ตอนเช้านะ โอเค นี่ไงกุญแจอยู่บนโต๊ะนะ เก็บได้แล้วเรียบร้อย ขอบคุณนะ ฝันดี อ้าว อ๋อ เราอาจจะติดต่อออฟฟิศอะไรแถวๆตรงทางซ้ายแล้วก็ออกมานะ นี่เขามีห้องเบอร์10เราไปดูได้นะ มันล็อกอยู่อ่ะ ฉันต้องใช้กุญแจเพื่อเปิดมัน มันจะเปิดได้ไงเรามันห้องเบอร์10หรืออะไรเงี้ย เราคลิกรถคลิกอะไรได้ไหมนะ ไม่ได้นะ ดูในห้องเบอร์11เป็นใคร มันก็ล็อกอยู่เช่นกันน่ะ12ก็น่าจะเข้าไม่ได้นะ เราจะเลิกซนห้องคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ <laughs> โอเค ฉันต้องใช้กุญแจของฉันเพื่อเปิดมัน เราเลือกข้างบนลงมานะ นี่เลือกแล้วก็มา ไขกุญแจนะ ปิ๊บ เรียบร้อยครับ ห้องนี้มันดีเหมือนกันนะเนี่ยหวังว่าจะนอนหลับฝันดี จริงๆไอตัวซับมันควรจะแบบกดคลิกแล้วค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยนะจะได้แบบไม่พลาดนะ สิ่งของชิ้นไหนที่มันดูได้เนี่ยมันก็จะนี่อย่างงี้กดเปิดทีวีได้นะ โอ้โหทีวี จอซ่าไม่มีประโยชน์ ห้องน้ำเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำใหญ่โตมโหระทึกอยู่นะเนี่ย ใช้ห้องน้ำชิงช่องได้นะ ชิงช่องคลิกขวา โอ้โห ไอ้เจ้าโถส้วมเนี่ยไม่ได้น่ากลัวที่สุดในนี้หรอกแต่ว่ามันก็น่ากลัวอยู่นะ ล้างหน้าหน่อย เฮ้ยเราสวยนะเนี่ยใช้ได้เลย ซูมเข้าไป มองหน้าเราแล้วก็ยิ้มด้วย ตาของฉันดูเอ้ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้รู้สึกเหมือนแบบ สติหลุดลอยไปแป๊บนึง ต้องรีบไปนอนซะละ หรือว่าเราเป็นคนมีสองบุคลิก ตรงนี้มีอ่างอาบน้ำแล้วไม่อาบน้ำหน่อยวะไหนๆก็มาที่พักแล้วอ่ะแช่น้ำซะหน่อยไม่ดีหรอ โอเคไปนอนดีกว่า เราก็นอนลงไปแล้วก็หลับลึกไปเลยนะ เฮ้ย มีเสียงกรีดร้องจากด้านนอกแล้วเราก็ตื่นขึ้นมา โอ้โหซอสมะเขือเทศไหลเป็นทางเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วมีคนเดินออกไปนะนั่นมันฆาตกร มีคนโดนแทง แล้วซอสมะเขือเทศก็ไหลออกมา ต้องรีบเรียกตำรวจแล้วก่อนที่เจ้าฆาตกรนั้นมันจะหนีไปได้ ไม่ต้องออกไปนะอะ ไม่ว่าอะไรอยู่ข้างนอกก็ตามอ่ะเราต้องรีบหนีไปมันพยายามจะเข้ามา เราต้องไม่หนีก็ต้อง อะไรสักอย่างเอ้ยเดี๋ยวซ่อนตัวก่อนได้ไหม มันทำลายประตูหน้าแล้วมันจะเข้ามาแล้ว เราออกทางหน้าต่างดิออกตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ล็อกก่อนได้ไหม ไม่มีวิธีเลยแย่แล้ว เราไม่มีอะไรเลยเอามาใช้ตรงนี้ได้ไหมแบบขังกุญแจไว้อะ ไม่ได้มันจะเข้ามาแล้ว นี่ไง เอาพรมเอ้ยเปิดได้เฉยเลยมีทางออกด้านล่าง ขวาเลย มีทางนี้ด้วยแล้วปิดหรือยังเนี่ยโอ้ยมันตามมาแล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นขึ้นโอ้โหมันตามทันแต่มันไม่ฆ่าเรานะเนี่ย โอ้โหนี่มัน การฆ่าแบบล้างโคตร โอ้โห ต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้นี่กุญแจ รถ ออกไปสิ โอ้ทำไมมันโหดขนาดนี้วะ ไอ้บ้านั้นมันโหดมากเราต้องรีบไปสถานีตำรวจ กุญแจรถอันไหนอะนี่ไงเลดคาร์ คุณตำรวจช่วยด้วย โอ้คุณตำรวจช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ทำไมตำรวจมาเร็วจังวะ มีห้องอื่นโทรไปเหรอแต่ตายหมดเนี่ย หยุดนะยกมือขึ้น คุณตำรวจช่วยด้วยมีฆาตกรไล่ฆ่าอยู่ เอาละ ใจเย็นก่อนว่าแต่ฆาตกรนั้นมันอยู่ไหนแล้วล่ะ นั่นในอยู่ข้างหลังไง มันโผล่มาแล้วเอ้า จริงๆไม่ได้ล้อเล่นคุณตำรวจ แล้วมันให้เราทำอะไรคุยได้ไหม เอ้า ก็บอกแล้วไงว่าฆาตกรอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วเราก็ขโมยชุดตำรวจ เฮ้ย เมื่อกี้แล้วเป็นคนฆ่าทั้งหมดเหรอ แล้วเราก็ขับมาจอดไม่ขี่มาจอด โอ้โห เอารถเบอร์12เนี่ยทำไมกลับมาช้าจังเลยมีอะไรหรือเปล่า เอามันจำเราไม่ได้เหรอนายไม่รู้จักเพื่อนทั้งหมดเหรอ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยทุกอย่างเรียบร้อยดี โอ้โหบ้าที่สุดเลยที่นี่มันเงียบจัด เฮ้ยนายไม่รู้จักเพื่อนตำรวจทุกคนเหรอเอาแล้วเราก็ปลอมเป็นตำรวจ เงียบโคตรพอตายหมดแล้ว โอ้โห แล้วมันก็ต้องให้เรา รอชมต่อนะโอ้โห สรุปแล้วเราก็ เป็นฆาตกรนั่นเองนะ อาจจะมี2บุคลิกอย่างที่บอกไปตอนแรกนะ ใช้ได้อยู่นะเกมไม่ได้ยาวมากแต่ก็ชวนให้เราตกใจกลัว ก็ดีนะ มัน <laughs> กระชับฉับไวนะแสดงว่าคราวหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องเล่นเป็นคนที่มาไล่จับเขาหรือว่า หนีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นฆาตกรนะ โอเคแล้วไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย